ขอเชิญทนายทั้งสองฝ่ายขึ้นกล่าวนำสืบข้อเท็จจริง
เรียนท่านผู้พิพากษาคะ ลูกความของข้าพเจ้าได้รับความเสียหายในคดีละเมิด ซึ่งต่อจากนี้ข้าพเจ้าจะให้ลูกความของข้าพเจ้าได้เล่าความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ รบกวนลูกความเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ท่านได้ฟังหน่อยค่ะ
คือว่าทางฝั่งนั้นเนี่ยนะคะอยู่ๆเขาก็ทักมาบอกว่าแบบให้ออกมาเจอกันแล้วก็คือพอออกมาเจอกันแล้วเนี่ยก็คุยกันแล้วก็เกิดทะเลาะมีแบบมีปากเสียงกันแล้วอยู่ๆเขาก็มาจิกหัวดิฉันค่ะแล้วก็มาตบดิฉันแล้วเขาก็ผลักดิฉันตกลงบันไดจนแขนหักแบบนี้เลยค่ะ
จำเลยได้ทำอย่างที่โจทก์ว่ามาหรือไม่
เรียนศาลที่เคารพคะ ดิฉันเป็นทนายฝั่งจำเลย ที่จำเลยกระทำไปเพราะมีเหตุผลที่ได้กระทำลงไปค่ะ
จริงค่ะ แต่ว่าที่ดิฉันทำไปนะคะก็มีเหตุผลของดิฉันนะคะก็คือซึ่งทางฝ่ายของโจทก์นะคะเห็นดิฉันอะเดินกับชู้แต่ว่าดิฉันไม่ได้เดินกับชู้ค่ะดิฉันเดินกับน้องสาวของฉันซึ่งน้องสาวของฉันก็คือเป็นน้องแท้ๆคลอดตามกันมาเลยค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเขาเอาไปพูดก่อนทำให้ดิฉันเนี่ยต้องเลิกกับแฟนดิฉันรักแฟนมากเลยค่ะแต่ว่าต้องมาเลิกกันเพราะว่าคนคนหนึ่ง ดิฉันก็เลยเกิดการไม่พอใจอย่างมากที่เขาไม่ได้มาฟังความจริงจากดิฉันก่อนแล้วเลือกที่จะเชื่อฝ่ายโจทก์ของเขาดิฉันเสียใจมากค่ะดิฉันก็เลยเผลอทำไป
เรียนศาลที่เคารพคะ ดิฉันขอเบิกหลักฐานค่ะ
อนุญาต จำเลยต้องรับผิดในทางละเมิดตามมาตรา สี่สองศูนย์ เนื่องจากจำเลยได้กระทำการอันเป็นการจงใจโดยรู้สำนึกว่าโจทก์โจทก์จะได้รับความเสียหายก็คือแขนหักการกระทำของจำเลยนี้ทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายแก่ร่างกายซึ่งต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่โจทก์การที่โจทก์ได้กล่าวขายข่าวแพร่หลายตามมาตรา สี่สองสาม นั้นว่าจำเลยเป็นชู้อันเป็นข้อความฝ่าฝืนต่อความจริงว่าเป็นชู้ทำให้ในทางฝ่ายจำเลยเอ่อได้รับความเสียหายแก่ชื่อเสียงแต่ทว่าในฝ่ายโจทก์นั้นมีส่วนได้เสียโดยชอบซึ่งโจทก์เป็นแม่ของลูกสาวจึงทำให้ไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ฝ่ายจำเลย
คำพิพากษาฎีกาน่ารู้
ต่อจากนี้จะเป็นคำพิพากษาฎีกาที่เกี่ยวข้อง ตามมาตรา สี่สองศูนย์ คำพิพากษาฎีกาที่ หกเจ็ดหกสองทับสองห้าห้าเก้า โจทก์ฟ้องจำเลยให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการเลือกตั้งใหม่ เพราะสมาชิกภาพในการเป็นผู้แทนราษฎรของจำเลยได้สิ้นสุดลง ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ว่าจำเลยกระทำการอันเป็นการห้ามตามกฎหมาย ตามมาตรา สองหกห้า วรรคหนึ่ง อนุสอง และวรรคสาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองห ห้าศูนย์ อันเป็นเหตุให้มีการเลือกตั้งใหม่ และทำให้โจทก์ต้องเสียค่าใช้จ่ายจากการเลือกตั้งใหม่ ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ความเสียหายดังกล่าวเป็นผลโดยตรงอันเกิดจากการจงใจกระทำผิดกฎหมายของจำเลย การกระทำของจำเลยเป็นการจงใจทำต่อโจทก์โดยผิดกฎหมายให้ได้รับความเสียหายเป็นการกระทำละเมิดต่อโจทก์ จึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ตามมาตรา สี่สองศูนย์ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยไม่จำต้องบทบัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. สองห้าห้าศูนย์ ต่อไปจะเป็นมาตรา สี่สองสาม
คำพิพากษาฎีกาที่ สี่ศูนย์ศูนย์แปดทับสองห้าสองหก การที่หนังสือพิมพ์เสนอข่าวหมิ่นประมาทโจทก์ว่า โจทก์ประพฤติตนอย่างคนไร้ศีลธรรม โจทก์มีส่วนพัวพันเป็นผู้จ้างวานฆ่าผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ มีนิสัยชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่นั้น หาใช่การแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต ติชมด้วยความเป็นธรรมอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำไม่ เมื่อข้อความนั้นไม่เป็นความจริง ย่อมเป็นการกระทำละเมิดต่อโจทก์ตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา สี่สองสาม และการกล่าวหรือไขข่าวแพร่หลาย ซึ่งข้อความอันฝ่าฝืนต่อความเป็นจริงนั้น กฎหมายมิได้บัญญัติว่าต้องทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อ แม้ผู้กล่าวหรือไขข่าวมิได้รู้ข้อความนั้นไม่เป็นจริง แต่หากควรรู้ได้ก็ต้องรับผิด
ขอบคุณค่ะ
ทำไมต้องรักเขาทั้งที่เขาใจร้าย ทำไมยังดึงดังทั้งที่รู้ว่าสาย ไม่เจ็บไม่จำสักที ไม่เข็ดไม่คิดสักทีเลยใช่ไหม